คือทุกอย่างที่เราทำเอาสติไประลึกรู้คือกำกับมันไว้ตลอดเวลาก่อน เพื่อให้จิตเรามันไม่ซัดส่ายไม่วอกแวกไม่ออกไปจากสิ่งที่เราต้องการให้มันอยู่ฉะนั้นคือมันก็เป็นการแบบอยู่กับกายอยู่ในกายกับใจเราอันนี้แหละค่ะมันเป็นสิ่งที่เราต้องฝึกเพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านให้เราดูแค่กายกับใจเราเท่านั้นเองค่ะ ให้ดูกับกายกับใจดูแค่กายกับใจเนี่ยแล้วเราจะไปเห็นสภาวะอื่นๆที่มันเกิดขึ้นมันจะเห็นความละเอียดมันจะเห็นสติสัมปชัญญะที่ว่องไวคล่องแคล่วว่องไวอ่ะมันจะเห็นความละเอียดมันก็จะไปเห็นความละเอียดมันก็จะไปเห็นความไวของจิตยิ่งมันไวยิ่งมันละเอียดเท่าไหร่มันก็จะเห็นเท่าทันเท่านั้น คือถ้ามันไม่ทันพอถ้าสติสัมปชัญญะมันไม่ทัน จิตที่มันว่องไวแบบเนี้ยมันก็จะเป็นอาการคิดอาการนึกคือมันไม่ทันอย่างนั้นเขาเรียกว่าไม่ได้สภาวะคือไม่ได้ปัจจุบันขณะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ยากมากๆนะคะแต่ว่าคนเราจะยังไม่เข้าใจค่ะ คนเราจะคิดว่ารู้เข้าใจรู้เข้าใจแต่มันรู้และเข้าใจจากความคิดแต่สภาวะจริงที่ปรากฏน่ะ ไม่ทันและไม่รู้จริงๆ